สวัสดีครับ ร้านพีพีประดับยนต์ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ วันนี้เรามาส่งงานสเกิร์ตCivicรอบคันนะครับผม นี่เลยครับ นี่ครับช่างกำลังติดตั้งนะครับผม ส่งงานเรียบร้อยครับ นี่เลยครับ สปอร์ตขึ้นมาทันทีเลยนะครับลูกค้า ทรงนี้ขายดีนะครับสำหรับ Civic นี้จะเป็นสปอยเลอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ ด้านหลังจะเป็นท่อคู่นะครับ ไล่ด้วยตัดด้วยเส้นแดงครับ นี่เลยครับ ด้านบนก็มีสปอยเลอร์เสริมแบบยกนะครับ เลยครับ ดูสปอร์ตและหรูขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม นี่ด้านข้างนะครับ มีตัดด้วยเส้นดำครับ นี้จะเป็นด้านหน้านะครับ จะมีไฟ daylight ด้านข้างให้ด้วยนะครับ ดูสปอร์ตมากเลยครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัดด้วยเส้นแดงนะครับ ไล่เส้นได้สวยงามและดูสปอร์ตหรูขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เป็นทรงสไตล์รถสปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับลูกค้า นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ต้องร้านพีพีประดับยนต์นะครับผมเรามีหลายแบบหลายสไตล์ลูกค้าได้เลือกชมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ร้านพีพีประดับยนต์ตั้งอยู่ด้านในประตูน้ำขอนแก่น ด้านหลังอาคารสี่นะครับ ลูกค้าสังเกตที่ป้ายร้านนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทัก inbox สอบถามข้อมูล สอบถามราคา ในเพจร้านเราได้นะครับ เพจร้านเราชื่อร้านพีพีประดับยนต์ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ